ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ อันนี้เราอัปเดตบ้านเมเดที่ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ FC ก็คือด้านในนะคะ ด้านในเราไปดูกันนะคะ นี่นะคะอ้าวนี่นะคะน้องหมานะคะ ก็เดินสำรวจก่อนเลยนะคะ นี่เรามาดูนะคะ บ้านน้องเมย์นี่นะคะก็คือ นี่แค่เราเข้ามาด้านในอ่ะมาเหยียบด้านในนิดนึงอ่ะรู้สึกว่ามันเย็นนะคะ มันเย็นมากนะคะ FC ก็มีช่องระบายอากาศเยอะนะคะ แล้วก็แผ่นนี้ก็ป้องกันความร้อนด้วยนะคะ นี่ พื้นนะคะก็เป็นพื้นกระเบื้องนะคะ พื้นกระเบื้องสีขาว ออกเทาๆนะคะ ประตูก็สีขาวนี้ด้านในนะคะ FC เพราะฉะนั้น เรามาดูนะคะว่า ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาอยู่จริง ๆนะคะ บ้านหลังนี้ก็จะสวยมากแล้วก็เย็นมากนะคะ อันนี้พื้นโอ้เขาทาสีหรือยังไงเนาะอันนี้นะคะ น่าจะไม่ได้ทานะคะเนาะ ให้ชมรอบๆนะคะมีบุญ เนี่ยนะคะ เจ้าลายเนี่ยนะคะก็ ไม่ค่อยจะลงรอยกันนะคะ นี่ มา อ่ะนี่นะคะเราก็ได้เห็นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องลมนะคะ FC ช่องลมเพื่อที่จะ ให้ลมเข้านะคะ ให้ลมเข้าระบายในการห้องน้ำนะคะ ไม่ให้อับชื้นนะคะ ไม่ให้อับชื้น ก็ถือว่าดีมากนะคะ FC เพราะว่าถ้าทำห้องน้ำแล้วจริงๆนะคะ ต้องให้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ ถ้าอากาศ ถ่ายเทไม่สะดวกก็จะทำห้องน้ำให้ห้องน้ำมีกลิ่นนะคะ ให้ห้องน้ำมีกลิ่นอับนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างนะคะ FC เราก็มาดูนะคะ นี่ให้เห็นชัดๆเลยนะคะ แล้วห้องน้ำของ น้องเมย์นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นขอบสีทองนะคะ FC ขอบด้านบนนะคะ ก็จะทาด้วยสีจะเคลือบด้วยสีทองนะคะ อันนี้ก็เฟื่องก็ไม่รู้ว่าเป็นแผ่นทองมาเลยหรือว่ายังไงนะคะเพราะเราไม่ได้ถามช่างนะคะ นี่เป็นสีทองสวยงามนะคะ FC สวยงาม เป็นกระเบื้องที่แบบเรียบๆนะคะ เรียบๆสีขาวนี้นะคะเนาะลายแบบนี้คือดีมากนะคะ คือเราไม่ต้องเอาลวดลายมากนะคะทำแบบสีขาวนี้สะอาดหูสะอาดตานะคะ แล้วเวลาไฟดับก็จะสีขาวจะทำให้สว่างนะคะ FC สีขาวจะทำให้สว่าง นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ มาดูห้องน้ำอีกห้องนึงนะคะ ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนี่ก็จะเป็น อันนี้ก็จะติดกระเบื้องเต็มไปหมดเลยนะคะ FC อันนี้น่าจะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีทองนะคะ สีทองเช่นกันนะคะเนาะสีทองเช่นกันนะคะ ขอบช่องลมนะคะ ขอบช่องลม แล้วก็มีการติดบล็อกลูกแก้วด้วยนะคะ เพื่อแสงสว่างเข้ามานะคะ นี่ก็ชั้นวางนะคะ ชั้นวาง สบู่หรืออะไรกันแน่นะคะ หรืออาจจะเป็นชั้นวางผ้าขนหนูนะคะ ผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวหลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นในห้องน้ำต้องมีนะคะ FC ถ้าไม่มีเราก็จะไม่มีที่ แขวนเสื้อผ้าแขวนผ้าเช็ดตัวนะคะนะเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนในห้องน้ำใช่ไหมคะ นี่ถ้าโอ้เฟื่องทำบ้านใหม่เฟื่องก็อยากได้แบบนี้นะคะ คือสวยงามนะคะ FC สะอาดหูสะอาดตานะคะ เราไม่ต้องเอาสีฉูดฉาดมากนะคะ แล้วกระเบื้องที่ใช้ก็เป็นกระเบื้องหนืดนะคะ เป็นกระเบื้องหนืดนะ จะไม่ใช้กระเบื้องที่ลื่นมากนะคะ เหมือนบ้านพักที่เฟื่องอยู่ในแบบ ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็เฟื่องก็ต้องใช้ผ้าขนหนูนะคะ ในการเช็ดเท้านะคะ จะไม่ใช้ผ้าเช็ดเท้า จะใช้ผ้าขนหนู เพราะผ้าขนหนูนี้เวลาพื้นเปียกเราสามารถเช็ดพื้นได้ด้วยนะคะ ที่บ้านเฟื่องนะคะ แล้วก็ซักง่ายนะคะ แต่ถ้าเป็นผ้าเช็ดเท้านี่เราจะซักยากเพราะมันหนาแล้วมันแห้งยากมันจะอับ เพราะฉะนั้นในการซักผ้าขนหนูผ้าเช็ดเท้านะคะ เฟื่องเลือกผ้าขนหนูดีกว่านะคะ ผ้าขนหนูเฟื่องซื้อมาก็ผืนละ100 บาทนะคะ เราซื้อมาไว้ใช้นะคะ ที่บ้านเฟื่องก็มีอยู่ 2-3 ผืนนะคะ เราก็ เอามาเช็ดถูนะคะ ถูเวลาเท้าเราเปียกเนี่ยผ้าขนหนูที่เราทำเป็นผ้าเช็ดเท้าสามารถเช็ดเท้าเราได้ด้วยนะคะ FC เนาะ นี่อ่ะนี่เราเดินออกมาด้านนอกนะคะ FC เราก็มาดูนะคะ บ้านอีกหลังหนึ่งของ น้องเมย์นะคะ คือบ้านน้องเมย์นี่เยอะมากเลยนะคะ เอามาจากกกอกก็2หลังนะคะ FC เอามาจากกกอกก็2หลัง เดี๋ยวเราถ่ายภาพบ้านหลังนี้ นี่นะคะ แล้วเรามาดูบ้านหลังนี้นะคะ FC นี่ บ้านหลังนี้ก็ สวยไม่แพ้กันนะคะ สวยไม่แพ้กัน เห็นไหมคะ FC ที่เฟื่องบอกตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่า นี่นะคะก็เป็นหลังคาแท้งน้ำนะคะ หลังคาแท้งน้ำอันนี้นะคะ ก็จะนำไปไว้จุดนู้นนะคะ จุดที่มีแท้งน้ำแล้วก็มีโครงนะคะ มีโครงเหล็ก โครงแท้งน้ำขึ้นนะคะ นี่ก็จะเอาไปไว้ที่นู่นเลยนะคะ ตอนนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่บ้านของน้องเมย์อีกหลังนึงนะคะ ก็สวยงามนะคะ FC เพราะฉะนั้นก็โอ้โหมีบ้านหลายหลังมากเลยนะคะ เวลาแขกไปใครมานะคะ สามารถที่จะนอนแต่ละหลังได้เลยนะคะ ก็ถือว่า ถ้าพูดจริงๆเนาะก็ทำเป็นรีสอร์ทในตัวได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีจานดาวไม่ใช่จานดาวเทียมนะคะ ไฟแผงโซลาร์เซลล์นะคะทำแบบนี้ดีเหมือนกันนะคะ แต่ในความคิดของเฟื่องนะคะ อยากให้สูงกว่านี้นะคะ ถ้าสูงกว่านี้มันจะส่องสว่างได้ไกลนะคะ แต่ก็อย่างว่านะคะเนาะบางทีก็อาจจะทำแค่นี้นะคะเนาะก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เจ้าของบ้านนะคะ เราก็มีแค่ความคิดเห็น นะคะ ก็ถือว่า ทำได้สวยนะคะทำได้สวยมากนะคะ นี่อ่ะ เราชมจากตรงนี้แล้วนี่เราก็มาชมตรงจุดนี้นะคะ ตรงปู่ปาริจิตตรงจุดนี้นะคะ ก็อ่ะเราได้มาเห็นหน้าท่านเราก็ถือว่า เราได้มาทุกๆวันนะคะ FC ได้มาทุกๆวันในช่วงเช้า เราก็มาไหว้ขอพรกันนะคะ นี่นะคะอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ TP Coffee TP Skin นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ แล้วก็ ครีมบำรุงผิวหน้า เซรั่มบำรุงผิวหน้า เจลล้างหน้า ซีบัคทอนพลัสเบต้าคูแคนนะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ นี่นะคะอ่ะยายละก็มา กวาดแต่เช้านะคะ นี่ในทุกๆเช้านะคะยายละเขาจะมาทำที่นี่นะคะ แล้วก็ ยายละก็ไม่ได้ทำครัวแล้วนะคะ โอ้เมื่อคืนลมแรงมาก นี่ ก็ไม่ดึกนะ ก็ช่วงหัวค่ำแหละแม่ ช่วงหัวค่ำอะลมแรง นะคะ อ่ะนี่นะคะ เราก็ได้เห็นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ